สูงสูงยาวๆแบบนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าตรงสเปคแน่นอน โอ้โหสำหรับวันนี้นะคะ SK จะพาทุกคนนะคะ มาดูซุ้มตัวนี้เลยค่ะ ซุ้มตัวนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่3คูณ2เมตรนะคะ สูงถึง2เมตร65เซนติเมตรเลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าสวยมากๆสำหรับใครที่ชอบความโปร่งความโล่งนะคะสำหรับซุ้มตัวนี้ตอบโจทย์จริงๆค่ะตัวนี้นะคะไม่ได้มีหน้าต่างด้านข้างนะคะ แต่ด้านหน้าเราจัดกระจกให้แบบจัดเต็มเลยค่ะ ลูกค้ากระจกตรงนี้นะคะ เป็นกระจกบานฟิกแบบนี้เลยนะคะ บอกเลยค่ะว่าปิดตายด้านในนะคะ ลูกค้าถ้าลูกค้าขายเค้กนะคะ คือโชว์เค้กได้เลยนะคะ เห็นได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นหน้าต่างโอ้โหเป็นกระจกปิดตายเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นบานเล็กนะคะ เพิ่มความหรูหราให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เพิ่ม detail ให้ร้านของลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกนะคะล็อกได้แบบนี้เลยนะคะ เป็นประตูกระจกบานเลื่อนสามารถเข้าทางด้านหน้าได้เลยค่ะสำหรับตัวนี้นะคะ ถ้าลูกค้าเอาไปเปิดเป็นร้านทำผมนะคะ ก็คือเลิศค่ะ เปิดร้านขายเค้กขายขนมก็คือปังแน่นอนค่ะสำหรับด้านในนะคะ เราตีฝ้ากุผนังให้ลูกค้าแล้วนะคะ ตัวพื้นเราใช้เป็นกระเบื้องยางลายไม้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ระบบไฟเดินท่อดวงไฟฝังฝ้าสี warm light แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ศูนย์ควบคุมไฟก็เป็นเบรกเกอร์นะคะ ลูกค้าสามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัยเลยค่ะ ใครที่สนใจอยากได้นะคะ บอกเลยค่ะว่าต้องมาหา SK เท่านั้นเลยนะคะ ใครที่อยากได้นะคะ แนะนำให้ติดต่อมาทาง SK โรงงานผลิตซุ้มกาแฟและเคาน์เตอร์ขายของนะคะ หรือว่าจะโทรมาสอบถามตามเบอร์ด้านล่างนี้ก็ได้เลยค่ะ คิดอะไรไม่ออกนะคะ มาบอก SK เลยค่ะ เดี๋ยว SK จัดให้นะคะทุกคน